โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP RANDOM อีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วจ้านะครับผมนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Monkey Obby นะครับผมใช่แล้วล่ะ ผมกลายเป็นลิงแล้วเรียบร้อยนะฮะมีหูด้วยนะฮะ <laughs> มีหูลิงแล้วมีหางนะครับ <laughs> เอออู้อู้อะอะกันเลยทีเดียวอ้าแค่จะกระโดดก็ตกแล้วเหรอครั้งแรก โอเค อ๋อมันกระโดด double jump ได้ทุกคนกระโดดแบบม้วนตัวได้นะครับ แม่ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเมื่อกี้กระโดดไม่ติดนะครับโอ้อันนี้อะไรอ่ะ ให้จับเชือกเหรอฮึบโอ้มันจับอย่างนี้เหรอเชือก <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยเลือกอันที่ถูกต้องเหรอ ไม่เลือกได้ไหมกระโดด double jump ผ่านไปเลยได้ปะฮึบอ้าวผ่านไปเลยได้นะครับ อย่างนี้ก็หวานเลย <laughs> โอเคเอาล่ะ ถ้าอยากได้ banana เพิ่มต้องไปทางซ้ายใช่ไหมอ่า banana เอาไปทำอะไร เอาไปซื้อของใช่ไหมดูที่ shop เอ้ยไม่ใช่อันนี้ใช้ใช้ใช้ Robux ไม่ได้ใช้ banana แล้วส่วนไหนของเกมที่ใช้ banana อ๋อนี่ไงนะครับ ส่วนนี้ใช้ banana ใช้เป็นหมวกใช่ไหมอ่าผมไม่อยากใส่หมวกอะ่ะ เดี๋ยวมันจะบังหูผมหูผมมันสวยเกินไปที่จะโดนหมวกบด หูผมมันสวยเกินไปที่จะโดนหมวกบดบังนะฮะ อืมโอเควู้หลบกล้วยทำไมเราต้องหลบกล้วยด้วย เราเป็นลิงไม่ใช่เหรอ เราลอบเราแบบลิ้นพันกันอีกแล้วนะฮะ เรารักกล้วยนี่นานะครับอ่ากดจ้ำโอเคฮึบอ่าโอเค กดจ้ำแล้วโฮไว้นะครับ อ่า อันนี้เลือกทางปะเนี่ย ใช่จริงด้วย สีฟ้า สี อ๋อ สีม่วงคือถูกต้องเนาะ สีแดงคือผิดนะฮะฮึบ กระโดด double jump เพื่อหลบเลเซอร์ โอเค ไม่ยากไม่ยาก สบายสบาย easy easy map นี้เสียงเบาไปเนาะทุกคน ขออนุญาตเพิ่มเสียงแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า เสียงก็ยังเบาอยู่ดี ก็แง่แหละ มันไม่ค่อยมีเสียงอะไรนะครับฮึบแต่อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันทุกคน เพราะว่าถ้ามีเสียงเพลงเดี๋ยวผมก็จะ เอ่อ รู้สึก เอ่อ ไม่ดีเหมือนเดิม เพราะว่ากลัว กลัวว่าจะเพลงติดลิขสิทธิ์ <laughs> เฮ้ย เราสามารถเป็นทาซานโหยยี่โหยโหยไปได้แต่ทางขวามีกล้วยอ่ะ ไม่เอาใครสนกล้วยกันล่ะ ฉันเป็นลิงไม่กินกล้วยเท่าไหร่ชึบไปชึบ โอเค เราอยากโหนมากกว่าทุกคน ระหว่างกล้วยกับเป็นทาซานโหนโหยยี่โหยโหยผมอยากโหยยี่โหยโหยมากกว่า นะฮะ วู้ฮู้ชอบจังเลยฮึบถึงไหมเนี่ย โอเคถึงอยู่นะฮะ วู้ อันนี้อะไรเด้งดึงปะไม่ไม่เด้งดึงเลย ผมนึกว่าก้อนกลมๆพวกนี้มันจะเด้งดึงได้นะครับไม่ได้เฉยเลยอ่ะ โอ้แย่แย่แย่ เอาล่ะในเมื่อเราบินได้เราก็บินเลยพูดผิดพูดผิด เราไม่ได้บินได้นี่หว่านะฮะโทษทีโทษทีเราล่อนได้นะครับใช่ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ <laughs> เออ เราล่อนเราล่อนนะครับเราไม่ได้บินทุกคนทำไมเราต้องโหยโหยด้วยในเมื่อเราล่อนได้นะฮะ เออ <laughs> ระหว่างกล้วยกับ โหยโหยโหยผมเอาโหยโหยโหยดีกว่าแต่ระหว่างโหยโหยโหยกับล่อนผมเอาล่อนดีกว่านะครับล่อนสนุกกว่า เออ เราเราต้องเรียงลำดับสิ่งที่เราชอบนะฮะใช่ไหม ฮึบ โอเคไปทางขวา ชึบสวัสดี monkey ผู้หญิงคุณผู้หญิง monkey โอ้ทำไมหน้าดำอย่างนั้นน่ะ ตัวขาวแต่หน้าดำลิงตัวนี้ทำไมหน้าดำสงสัยตากแดดเยอะนะครับลืมทาครีมกันแดดแน่ๆเลยหรืออาจจะทาแต่ว่าทาแค่ตัว ไม่ได้ทาที่หน้านะครับลืมทาครีมกันแดดที่หน้า ฮึบ ตุ๊ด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 อ่าถึงเมื่อกี้นึกว่าจะไม่ถึงนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องโหยโหยโหยอีกต่อไปเพราะว่าเรามีเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์นะฮะ คือ นะฮะ เลือกสีที่ถูกต้องใช่ไหมเราจะเลือกทำไมในเมื่อเราเฮลิคอปเตอร์ผ่านไปได้ ฮ่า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 อย่าง easy นะฮะอุ้ยเขากดทางนี้ทางนี้ทางนี้นะฮะอืม เอาล่ะ เราเก่งมากเลยพอเรามีเฮลิคอปเตอร์แล้วนะฮะเฮลิคอปเตอร์อย่าง โอ พี เรามีพลังเฮลิคอปเตอร์ โอ พี จัดๆฮึบ ว้าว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 ทำไมเราเก่งจังเลย นี่แน่ข้ามไปเลย เก่งเกิน โหยโหยโหยเหรอไม่จำเป็นไม่จำเป็นเฮ้ยหรือว่าต้องจำเป็น <laughs> รอบนี้จำเป็นทุกคนเราไม่สามารถเฮลิคอปเตอร์ได้โอเคโอเคปีนก็ปีนวะเถอะเอ้ย เออปีนก็ได้ เฮ้ย อ่าแต่อย่างน้อยขาลงก็ได้เฮลิคอปเตอร์นะฮะ ใช่ แม่เขาทำมาดักทางคนชอบเฮลิคอปเตอร์ โอ้ว้าตก อ๋อมันมีรูเหรอ ผมลืมดูนะครับอปะโถเออฉันนึกว่าเป็นทาง เขาเรียกไงน่ะเป็นเป็นรูกวงๆปกตินะครับนึกว่าไม่มีรูมีรูเฉย มีรูอยู่ขั้นระหว่างรูกวงๆที่เป็นสีๆหลายๆสีนะฮะ ลืมดูตายเลยตายไปสองรอบแล้วเนี่ย เลือกสีเหรอ ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาสีเขียวสิลิงชอบธรรมชาติแอะ ธรรมชาติไม่ชอบลิงแน่ๆเลยสีเขียวไม่เอาเรางั้นเราเอาสี ส้มก็ได้อันนี้อะไรสีฟ้ากับสี เหลืองสีเหลืองไหมไม่ได้อีกแล้ว เอหรือว่าจะขวาตลอดทุกคนเลี้ยวขวาผ่านตลอดอ้าวไม่ใช่ อ่าขวาขวาซ้าย ขวา เย่เดาถูก ฮึบฮึบฮึบ ข้างหน้ามีคนด้วย ฮะชึบฮะชึบ เอาล่ะเราจะตามเขาไปเจ้าลิงผอมกระหล่อง ลิงผอมกระหล่องรอด้วย เจ้าลิงผอมกระหล่องรอด้วย รอด้วย ฮึบสวัสดีอ้าวเขาไปไหนเราไม่รู้นะฮะไม่รู้เหมือนกันเราแซงไปเลย ฮึบถึงเราจะบอกเขาว่าให้รอด้วยแต่พอเราแซงเขาไปแล้วเราไม่รอเขาเลยว่ะทุกคน <laughs> เออจริง เข้ารูใช่ไหมโอเค เออผมอยากรู้ว่าถ้าเราใส่หมวก มันจะเป็นยังไงอ้าวก็ไม่เห็นมีหมวกนี่กดใส่ไปแล้วแต่ก็ แต่ก็ไม่ได้มีหมวกบัด แต่ก็ไม่ได้มีหมวกบดบังทัศนวิสัยนะครับ อ่าถ้างั้นก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าดีละเพราะว่าผมไม่อยากให้มีหมวก มาบังหูสวยๆของผมนะฮะ เออหูผมมันสวยมาก หูสีน้ำตาล ใหญ่ๆเหมือนหูช้างนะฮะ สวยดีออกผมชอบชอบผมไม่อยากให้มีหมวกมาบังนะฮะอืม ใช่แล้วไปกันต่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหรอโอ้ยเลือกทางอีกแล้วเหรอไม่จำเป็นเฮลิคอปเตอร์ไปเลยนะฮะ ฮ่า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  เฮลิคอปเตอร์ยังใช้ได้อยู่นะฮะ เราไม่จำเป็นต้องตัดสินใจเอ้ยแต่ตรงนี้น่าจะใช้ไม่ได้ทุกคนยังไงก็ต้อง ก็ต้องโหนโหยยี่โหยโหย โอ้เป็นทาซาน ทาซานทาซาน ปึ๊บขึ้นบนนี้แล้วก็โหยไปเลยได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้า checkpoint ก่อนนะครับ อ่าถ้าไม่เข้า checkpoint เดี๋ยวเขาว่าเราไม่ยังไม่ผ่าน เนาะ จริง ต้องเข้า checkpoint สักหน่อยนะฮะ ปึ๊บ ห้ามโดนก้อนหินสินะ ถ้าโดนแล้วน่าจะตายเลยเฮ้ยก้อนหินมันหมุนมันมันเลี้ยวก้อนหินมันเลี้ยวว้า ก้อนหินมัน ใจร้าย ก้อนหินมันใจร้าย เออโอเคได้แล้ว เฮ้ย เจ๋งมากอู้ เลเซอร์เลเซอร์น่าจะโดนไม่ได้ แต่เรามีเฮลิคอปเตอร์ เลเซอร์มันไม่สามารถทำร้าย คนที่บินได้หรอกนะใช่ไหมทุกคน ใช่ ไม่มีทางคุณไม่สามารถทำร้าย ผมได้เพราะว่าผมบินได้เอ้ยผิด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 เราไม่ได้บินได้เราล่อนได้นะฮะ ลืมลืม เราล่อนเฉยๆเราไม่ได้บินทุกคน ฮึบ ชืบหมุนไปเลยปุ๊บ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  หมุนไปเลยอะติด หมุนไปอีก ฮึบ ฮึบ ความสามารถเดียวใช้ได้ทั้งเกมเลยทุกคนโอ๊ย favorite ความสามารถเดียวใช้ได้ทั้งเกมเลยความสามารถเฮลิคอปเตอร์เนี่ย นะฮะ มีแค่ด่านเดียวเองมั้งที่ใช้เฮลิคอปเตอร์ไม่ได้คือด่านที่ผมเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วตกอ่ะจำได้ปะนะฮะ เออที่มันจะต้องใช้เชือกทาซานนะฮะ ส่วนที่เหลือใช้เฮลิคอปเตอร์ผ่านได้หมดเลย แม่ เฮลิคอปเตอร์นี่มัน อเนกประสงค์จริงๆนะฮะ ใช่ไหม อเนกประสงค์มาก นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้วยกล้วยจะทำร้ายเรา โอเคสบาย อันนี้มันคือก้อนอะไรก้อนกระหล่ำปีเหรอนะฮะ กระหล่ำปี <laughs> มีกระหล่ำปีแล้วมีกระหล่ำเดือนไหม <laughs> เล่นมุกอะไรของผมเนี่ย เฮ้ยนั่นน่ะสิมุกอย่างแป๊กนะฮะ จริงๆเลย ฮึบ อย่า เรามาถึงเส้นชัยแล้วเหรอไวเกิน เย้ มีคนตบมือให้เย้ สนุกจังเลยนะฮะโอเคเราผ่านโวหนึ่งแล้วต่อไปเป็นโวสองสินะ เอาไว้แค่เดอะโวแรกแล้วกันนะครับผมอ่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจ้า